สิ้นสุดการรอคอยครับน้องมีคนถามโจทย์ข้อนี้เยอะมากๆ การสอบท้องถิ่นข้อนี้ ข้อนี้รายละเอียดเป็นไงตามพี่บัสมาครับ มีเพียงแค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้น โจทย์ข้อนี้ครับน้องอยู่ในข้อสอบเก่าท้องถิ่นครับ เรื่องนี้อยู่ในเรื่องของสถิตินะใครที่บอกว่าเรื่องนี้ยากเนี่ยฟังพี่บัสแป๊บเดียวครับ เรื่องนี้เก็บคะแนนได้แน่นอนเนอะโจทย์เรื่องนี้ครับมันจะอยู่ในขาที่เรียกได้ว่าการใส่ข้อมูลผิดและข้อมูลถูกครับน้องน้องบอกเป็นยังไงพี่บัสนี่ขอให้น้องดูอ่านโจทย์ครับเขาบอกว่านักเรียน 30 คนเนี่ยได้เกรดเฉลี่ยอยู่ที่ 72 คะแนนเนอะแต่ปรากฏว่าเห็นไหมนี่โจทย์ตรงนี้ครับดอกจันเลยใส่ผิดไป 2 คนครับน้องคนแรก 55 คะแนน แต่เผลอใส่ผิดเป็น 70 จากความจริง 38 เผลอใส่ผิดเป็น 68 คะแนนโจทย์ถามครับค่าเฉลี่ยที่ถูกต้องเป็นเท่าไหร่ น้องฟังดีๆ และกด save คลิปนี้ไว้ครับ ข้อนี้จริงๆแล้วเนี่ยแม้จะอยู่ในท้องถิ่นเนอะแต่เอาไปต่อยอดทั้งกพหรือว่าการสอบข้าราชการอื่นได้เลยครับกติกาในการทำมีอยู่เพียงแค่ 3 ขั้นตอนฟังดีๆนะข้อนี้สำคัญครับ 3 ขั้นตอนนี้ step ที่ 1 คือ ให้น้องเนี่ยหาซิกมารวม